สวัสดีค่ะ คุณ Aii SaPaiAustria นะคะ วันนี้มีโอกาสออกไปข้างนอกค่ะ แล้วก็จะผ่านสวนหลายสวน ช่วงนี้เป็นต้นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ดอกไม้ในสวนก็จะสวยเริ่มบานให้เห็นนะคะ มีเยอะแล้ว ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงล็อกดาวน์ในออสเตรียหรือในเวียนนานะคะ ก็จะออกไปเที่ยวสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ แต่ว่าถ้าไปธุระเนี่ยก็สามารถที่จะจอดรถนิดหน่อยแล้วก็เข้าไปถ่ายรูปได้นะคะกรุงเวียนนาเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่เป็นเมืองแห่งสีเขียว คือมีสวนเยอะมาก สวนสาธารณะเยอะมาก มาดูกันนะคะ สวนแรกที่ผ่านนะคะ สวนนี้อยู่เขต 10 ค่ะ ใกล้บ้านคุณไอ คุณไออยู่เขต 10 จะผ่านสวนนี้ทุกวันนะคะ จะได้ชื่นชมดอกไม้สวยๆแบบนี้ทุกวันในฤดูนี้เลยนะคะ ต้นไม้ที่เห็นเนี่ยจะยังไม่โตมากนัก เพราะว่าเพิ่งปลูกได้แค่ 2 ปี แล้วสวนนี้คือจะเป็นสวนมอเตอริก คือจะมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กเล็กจนถึงวัยรุ่น จริงๆสวนกว้างมากค่ะ ไว้คราวหน้าโอกาสดีๆนะคะ คุณนายจะรีวิวสวนตรงนี้ให้เห็นชัดเจนว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจนะคะ สวนสาธารณะที่ 2 ที่ผ่านวันนี้นะคะ ริชาร์ด วานมาพาร์ค สวนนี้อยู่ในเขต 6 ค่ะ จุดเด่นของสวนนี้ก็คือจะมีตึก อยู่2ตึก นะคะ ซึ่งจะมีงานศิลปะเป็น สร้างงานศิลปะเป็นรูปภาพขึ้นมาให้เห็นสีสันโดดเด่น จริงๆแล้วงานศิลปะตามผนังหรือตามตึกแบบนี้ในเวียนนามีเยอะมากนะคะ แต่ว่าที่สวนแห่งนี้เนื่องจากว่ามันเป็นสวนเล็กๆเองค่ะ แล้วก็สีสันนี่คือเด่นมาก คือสีฟ้าสีเหลืองคือแจ่มจรัสมาก และที่สำคัญเนี่ยสวนเล็กๆแห่งนี้ก็จะมีต้นเชอรี่ทั้งสวนเลย เพราะฉะนั้นเวลามันบานมันจะบานทั้งสวนเลยค่ะ เวลานั่งรถผ่านนี่ก็คือจะเห็นแบบเป็นสีชมพูสวยมาก คือบานแบบสีชมพูทั้งสวนเลยอะค่ะ สวยค่ะ สวนสุดท้ายที่ผ่านวันนี้นะคะ ซิกมันฟรอยด์พาร์ค สวนนี้เป็นสวนสาธารณะเล็กๆ อยู่ข้างๆ มหาวิทยาลัยเวียนนา และอยู่ตรงหน้าโบสถ์โวทีฟค่ะ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงวินาทีนี้นะคะ หวังว่าดอกไม้สวยๆ จะทำให้เบิกบานใจขึ้นมาบ้าง แล้วถ้าชอบคลิปที่คุณไอทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะคะ คลิปหน้าคุณไอจะพาไปชมสวนดอกไม้ ซึ่งเป็นสวนดอกไม้จริงๆ เลยค่ะ เดินเป็นชั่วโมงเนี่ยยังชื่นชมดอกไม้ไม่ครบทุกต้นเลย เป็นสวนดอกไม้ที่ใหญ่มากแล้วก็สวยมากด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ